มาดูวิธีการปรับเครื่องร่อนนะครับ ผมทำเสร็จนะครับ ก็จะลองถ่วงด้วยดินน้ำมันนะครับ กะก่อนนะครับ ตอนแรกถ่วงด้วยนิ้วนะครับ ทีนี้น่าจะหนักไปนิดนึงก็ถ่วงออกครับ อ่ะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองปล่อยนะครับ ไปด้านหน้า เอาครั้งแรกนะครับร่อนเลี้ยวขวาพอดีเลยนะครับ ได้แบบนี้ ผมก็จะปรับมันเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะลองปล่อยเลยนะครับ ลมค่อนข้างแรง มองเห็นไหมครับ ไปไกลหน่อยก็ได้
ไปไปไม่ใช่ทางโน้นทางโน้นมึงถ่ายไม่เห็นน่ะ
ครั้งแรกนะครับ ก็
เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
ร่อนได้เลยนะครับ เทคนิคต่อไปก็คือผมจะกดตรงนี้ลงนะครับ เรามาดูผลการเปลี่ยนแปลงกันดูใหม่นะครับ
มึงทางกล้องเอาดิเฮ้ย
นี่ก็
ตอนที่กูซาตอนที่กูซาสอบกูก็คือเป็น
ก็จะ มันเล็บกว้างผมจะปรับอีกนิดนึงครั้งสุดท้ายนะครั้งที่สามนะครับ ลองนะครับ ลองง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นไม้ลงมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไปลงมาก่อน ลงมาก่อนจับจับไม่ถึงอีกนะครับ
ฮะ
มึงถ่ายหัวกูไหมจ๊ะแก
ฮะใครไม่เห็นเลยไอ้เป็ดอือดูดิรุ่นอะไรวะ ดูดิ
อือหือ
ดูข้างหลังดิ รุ่นอะไร ดูข้างหน้าดิ
รุ่นดีอยู่
Oppo ไง
โอเค
ใช่นะ Oppo ใช่ไหมเออ vivo
ถ่ายหรือยัง